เนี่ยครับผม สวยงามเลยเห็นไหม สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะเคี่ยววันนี้นะครับเรียกสกัดนะครับ แต่บ้านผมอะเรียกเคี่ยว ก็รวมเยอะนะครับผมกว่าจะได้เคี่ยวสักแต่ละครั้งเนี่ยมันมันต้องรวมนะครับ บางทีเนี่ย ลังนึงอะเชื่อป่ะบางทีได้ได้แค่เนี้ย เนี่ยพออะไรเวลอุ้ย เวลาเราบีบน้ำแล้วเนาะ มันมันได้แค่นี้จริงๆนะครับ ทีนี้ต้องรวมไป เป็นยี่สิบสามสิบลังทีนึงเนี่ยเคี่ยวสกัดสักทีนึงนะครับ มันถึงจะได้เนื้อขี้ผึ้งนะครับ แต่ถ้าเราได้มาลังสองลังเอาไปไปสกัดนะครับ หรือว่าเอาลังล้างใส่เนี่ยน้องๆ อย่าไปใส่ลังล้างนะครับลังที่แดงๆอ่ะลังผึ้งอ่ะนะครับ มันจะอมขี้ผึ้ง หมายความว่ามันไม่ค่อยมีขี้ผึ้งเลย มันจะมีคล้ายๆกับกระดาษ ลังลังแก่เลยนะอ่ามันจะคล้ายกับกระดาษ อ่ะก่อไฟครับผม แล้วก็ ก่อนจะยกตั้งไฟน้องๆอย่าลืมน้ำ น้ำเนี่ยใส่ไปเลยนะเธอใส่เท่าไหร่ แก้วนึงใหญ่ๆนะครับผมหรือว่าครึ่งขันครึ่งเครื่องอ่ะ ขนาดเนี้ย ใส่ลงไปเลย ถ้าไม่ใส่น้ำไหม้นะครับ แล้วพยายามคนด้วยนะครับผมเวลาตั้งไฟแล้วนะครับ อ่ะส่วนอันนี้นะครับเป็นถังเก่าเนาะ ให้น้องๆใส่น้ำน้ำไปเลยเนี่ยขนาดนี้นะครับ เยอะๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ผ้าขาวบางที่ที่ไม่ใช้แล้วนะครับผม เวลาโน้นละลายหมดแล้วเป็นน้ำถึงจะยังไม่ต้องหมดก็ได้เรามารินทีละครึ่งก็ได้ แล้วแต่เอาตะคีบเนี่ย คนเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปคนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตูดไหม้ มันจะไหม้นะครับผม ยายคนเลยยาย
โอ้ละลายแล้วเนี่ย
ก็ทำกับยายนะครับ ยายเขาถนัดหุงขี้ผึ้งนะครับผม ไม่นะครับอย่าลืมเชียว
หน่อยเดียวแล้วเนี่ย
อีกน้อยนึงนะครับผม เดี๋ยวยกเทเลย
อันนี้ของมัดดีแล้วเนาะ เนี่ย ไม่หลุดเนาะ
เดี๋ยวต้องยกให้ยายก่อน ถ้ามัดไม่ดีก็โดน
เอาเร็วๆเดี๋ยวลง
<coughs> ไฟแรงด้วยเธอถ่านเหลือเยอะเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย่างหมู
นี่นะผมบอกให้เคี่ยวเคี่ยวตั้งนานแล้วนะจะสวยว่าไม่รู้นะงวดนี้อุ้ย ร้อนค่อยๆย้ายย้าย
ก็ต้องคนเงี้ยมันจะได้ลง
โอ้สีเหลืองนะครับผมที่เห็นนั่นเป็นฟองนะแต่ที่น้ำไหลลงไปเห็นไหมฮะ สังเกตเด้อ เพื่อนๆมันออกเหลืองสวย อันนี้ก็ยังนะครับผมเดี๋ยวต้องไปเคี่ยวอีกทีนึงแล้วก็มากรองนะครับ
เคี่ยวอีกรอบ
เคี่ยวอีกรอบนึงนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู เธอกระเด็น เนี่ยก็เนื้อขี้ผึ้งนะเหลืองๆนี่นะฮะ
ล้นป่ะเธอ
ไม่ล้นไม่ล้น เทไปเลยครับน้ำเนี่ยข้างล่างเป็นน้ำแล้วแต่มันไม่ไปปนกันนะครับ น้ำก็จะหนัก
มันแยกกัน
จะหนักกว่าคล้ายๆกับน้ำมันนี่แหละน้ำมันกับน้ำนะครับน้ำมันก็จะลอยอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเนี่ยน้องๆใส่น้ำขนาดเนี้ยครั้งที่สองนะครับครั้งแรกใส่เยอะกว่านี้หน่อย อันนี้พอกันเลี่ยๆซึ้งไหมนะครับ ทีนี้เราจะรอเนี่ยเย็นเดี๋ยวรอแป๊บนึง เนี่ยครับอย่าเพิ่งยกนะ อย่าไม่ผมเนี่ย ปล่อย
ขีบไหน
อย่าเพิ่งปล่อยก่อน อ่ะเนี่ยทุกท่านขี้ผึ้งนะครับมันจะลอยส่วนน้ำอาจจะจมนะครับอันนี้เดี๋ยวก็เอาตะคีบค่อยๆไล่ เห็นไหมเวลาเราบีบน้ำน้ำขี้ผึ้งจะออกนะฮะเห็นไหมครับ อย่าไปทิ้งนะขี้ผึ้งทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับเวลามัน นั่นน้ำแล้วใช่ป่ะเราก็เอาทัพพีเนี่ยมาคนนะครับ
ขี้ผึ้งกับน้ำจะแยกกัน
เออมันจะแยกแล้วก็ สวยเลยนะครับผม ออกเหลืองขาวๆนะครับ แต่ยังไม่แน่นนะครับผมเดี๋ยวสกัดอีกทีนึงแล้วก็เราก็มาตักใส่แก้ว เนื้อขี้ผึ้งทั้งนั้นเลย เนี่ยครับน้องๆกำกำอย่างนี้เด้อเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยครับผม สวยงามเลยเห็นไหม ถ้าถามว่าสกัดอีกทีแล้วทำอย่างนี้ก็ได้โดยไม่ต้องใส่แก้วอะได้นะครับผม รอให้น้ำมันสะเด็ด แล้วก็ชั่งกิโลนะครับมีหลายท่านถามผมโลละหกร้อยรวมส่งนะครับ อันนี้นะครับคือโลละหกร้อยรวมส่งถามว่าทำไมมันแพงนะครับบางคนบอกแพง โอ้โห ขี้ผึ้งแท้นะครับผมแล้วก็รวมไปเป็นยี่สิบสามสิบลังกว่าที่เราจะเอามาสกัดกันสักทีนึงเนี่ยมันได้เนื้อไม่เยอะนะครับ ลังนึงอย่างที่ผมเล่าต้นคลิปนั่นแหละมันได้น้อยนะครับ แล้วมันเป็นขี้ผึ้งที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือไม่ได้ไปปนอะไรเลย ทำพิธีต่างๆนะมีน้องๆถามก็ไปทำอะไรพานขี้ผึ้งอ่ะ ผมทิ้งหมดเลยว่างั้น <laughs> บางคน <laughs> อย่าไปทิ้งเก็บไว้เนี่ยให้ให้ ให้ยายเนี่ยหรือว่าใครก็ได้พ่อแม่เราสกัดเนี่ยครับดูคลิปนี้เลยแล้วก็การทำทิ้งไว้เลย ไม่มีเสียถ้าน้องๆทำอย่างนี้ไว้นะ เออ พอให้มันแห้งสนิทแล้วเนี่ยใส่ถุงมัดให้แน่นเก็บไว้นะครับ มีประโยชน์มากนะครับเอาไปหล่อพระเททองอะไรก็ก็ใช้เนี่ยนะครับ ปั้นพระอะไรเงี้ยนะ อ่ามีใช้งานพิธีต่างๆบวชนาคไหว้ครูคุณไสยต่างๆ จีปาถะนะครับผมทำ สบู่ผสมสบู่ให้ก้อนมันแข็งบ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ไปใส่เยอะอะไรเงี้ยเนาะเออก็มีหลายๆท่านที่เอาไปทำนะครับ คือมันมันได้หลายอย่าง กับเครื่องดนตรีระนงระนาดอะไรเงี้ยใช้หมดนะครับต้องใช้ขี้ผึ้งแท้ทั้งนั้น อ่ะเราก็มาตั้งอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็คนด้วยนะไม่ใช่ตั้งปล่อยนะครับน้องๆเดี๋ยวไหม้อีกเหมือนกัน
ไม่เปิดบ้าน
ยังมีฟองอยู่ หย่อนหย่อนไปหน่อยเถอะ
ค่อยๆนะ เดี๋ยวข้างๆมันพวก
เห็นไหมครับสีของขี้ผึ้งนะครับ อันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วก็คือว่าเคี่ยวเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ไม่เคี่ยวแล้วนะแล้วก็เราก็ไปตักใส่แก้วนะครับ หนึ่งแก้ว เทแบบไม่เสียดายน้ำผึ้งเลยเนาะเอ้ยน้ำผึ้งวะ ขี้ผึ้ง งามงามครับผม สีมันงามมาก ดำๆช่างมันนะเดี๋ยวมันก็นอนก้นนะเพื่อนๆก็คือว่าใส่ไปเลย มันจะมีน้ำนะครับเดี๋ยวขี้ผึ้งเนี่ยมันจะลอย ลอยมาอัตโนมัตินะครับ พอมันแห้งแล้วเนี่ยเราก็เอาข้างล่างนะทิ้งที่ดำๆนะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับก็ อันนี้ได้เนื้อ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 เนื้อเนื้อ ส่วนอันโน้นเดี๋ยวเห็นไหมไอ้ที่ดำๆที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ เริ่ม เริ่มที่จะนอนก้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ต้องรอให้แห้งแล้วก็ถึงมาชำแหละอีกทีหนึ่งนะครับเริ่มแห้งแล้วนะครับและที่ผมบอกว่าดำๆเห็นไหมแบ่งชั้นแล้วอันล่างนะเราใช้ไม่ได้คือน้ำนะครับผมเราจะเอาเจ้าช่วงขี้ผึ้งนะครับอันนี้ก็มีอยู่หน่อยนึงจริงที่ผมบอกอันนนจริงน้อยใหญ่เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ น้องพลอยนะครับผมเพจหญิงพลอยนะครับ สวัสดีครับผม